ครับวันนี้วันที่3พฤหัสที่3มีนานะ อันนี้เป็นคลิปที่2นะ คลิปแรกเป็น ลงไปตอน2ทุ่มนะ อันนี้น่าจะลง2ทุ่มครึ่ง2ทุ่ม45นะเป็นอันนี้หุ้นปั่นนะครับหุ้นไม่เต็มบาท แล้วมันมีคนถามมาเกี่ยวกับพวกที่มันเกี่ยวกับคริปโตใช่ไหมมี UPA ใช่ไหมครับ ZIGA JTS สับตัวนี้ใช่นะครับ แต่ CWT ผมไม่แน่ใจนะ ETC นี่เกี่ยว ผมจำไม่ค่อยได้2ตัวหลังเนี่ย คิดว่าใช่ละกัน ถ้าใครว่าผิดก็เขียนมาบอกนะ มันตัวไหนที่มันเกี่ยวเนี่ยมี XPG ทีหนึ่งตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร XPG ไว้วันหลังนะอันนี้มันเยอะแล้วประมาณ10ตัวนะครับ ทั้งหมด ลองดูแล้วกัน ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ บางทีเดี๋ยวเมื่อคลิปที่แล้วอธิบายไปนะครับคลิปก่อนนั้นเป็นหุ้นพื้นฐาน เซ็ต50หมดเลยนะเกือบหมด ที่บอกว่าเสียงโอเค ผมว่าเสียงมันค่อนข้างจะเคลียร์แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมพลาด ผมไปเปิดเยอะไป Windows หน้าจอของ Firefox ทั้งหมด 22 หน้าจอ 21 22 มันเลยทำให้ delay เสียงกับภาพไม่ตรงกัน ผมเข้าใจแล้วล่ะ โอเค พลาดไปเลยแหละ เพราะว่ามันใช้แรมอันนี้โน้ตบุ๊กแรมแค่8เอง มันไม่น่าจะรองรับได้นะ แต่ถ้าเป็นเดสก์ท็อปผมมาเปิดสัก30ก็ได้นะ เพราะมันแรม16แต่ไม่ใช่ Chrome นะ Firefox นะจำถ้าใครจะเปิดเยอะๆอย่าไปเปิด Firefox ไอ้ Chrome นะครับ Chrome Opera ผมก็ยังใช้ได้นะ ของไอ้ Microsoft อย่าไปใช้นะครับไม่ได้เรื่องเลย มีผมว่า Firefox เนี่ยง่ายสุด เปิดสัก30 หน้าจอก็ยังได้นะ แต่ถ้าเราใช้ eFinance นะมันจะรันบนโปรแกรม อันนั้นจะลำบากหน่อยกินทรัพยากรเยอะ โอเคมันเข้าเรื่อง นี้ B วันนี้เมื่อเช้านะครับ ดูสวยเลยนะ volume มาครึ่ง ชั่วโมงแรก เยอะเลยนะครับ เยอะเลยแหละ แล้วก็หายไป <laughs> อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ก็ยังมากกว่าทุกๆวันนะครับ ถ้าเข้ามาสม่ำเสมอนี่สวยเลยนะ เงี้ยก็อาจจะเป็นสัญญาณจากผมดู week นะครับ week ยังตอนนี้ เป็นวันแรกที่เริ่มกลับมานะครับ DI บวกเริ่มจะกลับมาขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ confirm นะเดี๋ยวผมให้ดู2ชั่วโมง ครับแท่งเนี่ย เป็นแท่งที่โอ้ใช้ได้เลย volume มาทุกทีจะราบเรียบนะครับ แต่ก็มาแค่ชั่วโมงเดียว ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่า เขาอาจจะเล่นเร็วๆนี้อาจจะนะจะทุบหรือจะลากไม่รู้ รอดูนะครับ อย่างคุณไปดูแจ๊สนะครับ มันจะ รูปร่างมันอย่างเงี้ย มันจะไม่มีอะไรเลย แล้วมันอยู่ดีมันจะ spike ขึ้นมา แล้วมันก็เว้นไป spike แล้วความถี่นะนึกออกไหมครับ ระหว่างคลื่นไอ้ที่2แท่งพวกนั้นน่ะ มันจะสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงลองไปสังเกตดูนะ ถ้าคุณดูวันมันจะช้า คือเหมือนความถี่จะถี่ขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละมันเริ่มมาแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกนะมันจะลากขึ้นลากลงนะมันบอกว่ามันมีคนทำราคามันเริ่มเข้ามาในเกมแล้ว ทำอะไรไปดูเอาเองลองดูนะฮะกราฟมันก็พอจะบอกได้เนี่ยอย่างเงี้ยทรงเงี้ยโอเคผมว่า ไม่ได้เสียนะผมถ้ามีอยู่ก็โฮไปนะครับจริงๆทะลุตรงนี้น่าจะวิ่งแรงๆนะแต่เขาก็ จริงๆมันมีไอ้แท่งนี่ขวางอยู่มันเหมือนเสาไฟถ้ามันไม่มีตรงนี้นะคงวิ่งแรงไปแล้วนะเพราะตรงเนี้ยพอเข้าไปปุ๊บคนติดเยอะก็โยนใส่นึกออกไหมครับตรงนี้มันก็เป็นแนวรับอันหนึ่ง ไอ้เป็นแนวต้านใหญ่ รอดูแล้วกันนะครับ ผมว่าทรงก็เริ่มโอเคนะแต่เขาทำแสบนะหุ้นพวกนี้จำไว้นะครับ บางทีก็เหมือนกับ คบไม่ได้อะ <laughs> เชื่อไปเชื่อใจเขามากนะ ถึงแม้กราฟจะบอกว่าสวยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยวีคของ AJA นะ ที่มีคนบอกติด T3 นะครับที่วันก่อน โอเคนะครับวอลุ่มหายไปเลยนะครับจากวันเนี้ยเยอะมาก เราก็จริงๆผมแปลกอย่างหนึ่งนะเวลาถ้าเล่นหุ้นปั่นนะครับแนะนำนะครับเอาเงินไปฝากเขาเลยเป็น cash balance อย่าไปเข้า ATS อะไรเลยผมว่าเสียเวลานะ เพราะว่าบางที ถ้าเราอยากจะซื้อขึ้นมาเราทำอะไรไม่ได้นึกออกไหมครับเราขายได้อย่างเดียว บริษัทก็คงไม่เจ๊งหรอกนะเลือกผมว่ายากนะสมัยนี้ ไปเลือกที่มันใหญ่ๆหน่อยนะชื่อบางหลักทรัพย์นี่ผมไม่เคยได้ยินเลยนะ King Ford เงี้ยหรอ หรือผมไม่ค่อยได้อ่านข่าวมั้งผมดูแต่กราฟผมก็เลยไม่รู้อะไรเงี้ยหรือมีชื่อแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นชื่อภาษาอังกฤษสั้นๆอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ดิครับเขาอาจจะใหญ่ก็ได้นะนี่ไม่รู้ โอเคลองดูนะอันนี้ก็ส่งใช้ได้แต่สังเกตไหมเนี่ยในวีคเนี่ยครับเหมือนกับเป็นขาขึ้นเริ่มอ่อนแรงนะครับตอนนี้ถ้าคุณใช้ ADX นะตรงเนี้ยเขาก็ยังโฮอยู่นะ ไม่ได้เสียหายนะทางขวามือนะครับในวีค ตราบใดที่ไม่หลุดตรงนี้นะอย่างที่บอกเมื่อวานนะ49 48 49 ก็โฮต่อไปไม่มีอะไรนะครับมาดู AQUA เนี่ยเริ่มสังเกตไหมใน day เนี่ย DI บวกเริ่ม ทุกตัวเลยเริ่มจะขยับมากกว่า DX นิดนึงแล้ว แต่ตอนนี้ถึงมันจะมากกว่ามันก็ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นนะฮะเพราะว่ามันยังไม่เป็นเทรนด์นึกออกไหมมันเป็นจุดเริ่มต้นกำลังจะเลือกทางนั่นเอง อย่าง AQUA เนี่ยใน week ก็ถือว่าสวยนะไม่แน่นะอาจจะมีอีกลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยอาจจะมีขึ้นไปสัก step หนึ่งตอนเนี้ยเขารอเขาสะสมพลังก่อนตอนนี้ week ถือว่าใช้ได้นะใน3ตัวเนี่ย AQUA ดูดีสุดนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ใช้ได้เลยถ้าทะลุตรงนี้ไปนะ AQUA ผมแนะนำเลยนะ follow buy 68 นะครับ เนี่ย ก็ดูนะครับถ้า68ทะลุเบรกมาไหร่ก็มันก็เหมือนกับหุ้นบ้านปูที่เราอธิบายไปไง คือหลักการมันอันเดียวกันแต่ หุ้นปั่น มันจะเบรกแล้วมันจะไม่ไปก็ได้นะครับเพราะเจ้าก็ไม่ให้ไปนึกออกไหมครับ แต่หุ้นตัวใหญ่เวลาเบรก แล้วมี volume ส่วนใหญ่จะไปเพราะว่า ไม่มีใครเป็นเจ้า บ้านปูเจ้าของถืออยู่ 10% ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าหรอกครับปตท.สผ.เนี่ยใครจะเป็นเจ้าปตท.เขาก็ไม่เล่นหรอกก็คือเจ้าสำหรับผมนะตัวใหญ่ๆเซ็ต50ก็คือกองทุนนั่นแหละฝรั่งผมว่าสู้กองทุนไม่ได้ แต่ตอนหลังนี้ฝรั่ง <laughs> เขารวมหัวกัน กองทุนขายอย่างเดียวเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย ฝรั่งหลายสิบ 20 ปีก่อนฝรั่งเป็นเจ้าผมว่า10 ปีก่อนเนี่ยผมว่ากองทุนเป็นเจ้านะสำหรับหุ้นตัวใหญ่ๆนะแต่ตอนนี้ช่วงนี้ฝรั่ง กลับไปเป็นเจ้าแล้วแต่ผมคิดว่า มันแค่ช่วงระยะเวลาเดียวแหละ อย่างเอาต่อว่าปตท.สผ.ถ้ามันเบรกแล้วทำไมมันถึงไล่เพราะว่ามันเป็นการเล่นที่มีหลาย หลายมิตินึกออกไหมครับมีรายย่อยรายใหญ่ เราก็ถือเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมเป็นถือว่าเป็น local แล้วมีกองทุนมี prop trade มีอะไรฝรั่งหัวดำหัวแดงก็นับเป็นหนึ่งก็มีทั้งหมดสี่ชักเยอร์สี่ฝั่ง มันไม่เหมือนหุ้นปั่นเนี่ยมีเรากับเขามีแค่สองฝั่ง แล้วเขาอำนาจมากกว่าเราถึงแม้จะเบรกถ้าเขาไม่ให้ขึ้นก็ไม่ไปแต่อย่างเงี้ยปตท.สผ.ถ้ามันเบรกหรือ K-Bank เนี่ย ฝรั่งไม่ให้ไปแต่กองทุนจะไปอ่ะนึกออกไหมครับหรือรายใหญ่เมืองไทยจะเอาอ่ะมันก็เลยต้านกันลำบากไงฮะ มันก็เลยจะเป็นเหมือนกับ กราฟมันจะใช้ได้ดีกับพวกนั้นผมถึงบอกว่า ถ้าจะเล่นนะครับจะรวยมันต้องรวยจากหุ้นใหญ่นะครับ เพราะถ้าเบรกหลุด low มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ GC ดูนะครับ 54.25 หลุดไปแล้วถึงแม้มีปันผลตอนนี้เท่าไหร่ผมว่า50ต้นๆแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ย 3-4 บาทแล้วมันไม่คุ้มนะฮะถ้าเวลาหลุดมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ก็จนกว่าจะพอใจอ่ะก็เขาถึงจะปล่อยมันขึ้น โอเคนะครับอันนี้ AQUA ใช้ได้นะ ลองดูนะชอทวีเนี่ยแต่ตัวนี้ไม่สวยนะถ้าดูจาก ADX นะแต่ในวีคยังโอเคอยู่นะนี่เป็นการปรับฐานนะครับ อย่าให้ดูตรงนี้นะครับ84ตังค์ สุดท้ายนะครับ หลุดก็ไปเจอกันข้างล่างเลย60กว่านะครับ เอาดูเกี่ยวกับคริปโตและ UPA คุณดูจาก สมมติว่าดูจาก ADX แล้วกันนะครับหรือดูจาก pattern ก็ได้เดี๋ยววันหลังผม ว่าผมจะเอาออกนะเพราะว่าเวลาเทรดผมไม่ได้ใช้แต่นี่มีคนถามมาผมเลยเอามาแสดงให้ดูเฉยๆนะครับ ADX เนี่ย DI บวก DI ลบจริงๆผมใช้แค่2อันบนเนี่ยอันล่างไม่มีนะมี RSI กับเนี้ย volume profile จริงๆก็ไม่ได้ใช้แหละอันนี้จะให้ดูเพราะมันโล่งๆจริงๆก็เอาไว้ดูต้นทุนนะว่าไม่ใช่ต้นทุนนี่เขาซื้อกันที่ราคาไหนเยอะเพราะมันจะเป็นเหมือนกับ volume ไฟของ eFin เนี่ยแต่ eFin มันได้3เดือนอันนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในมัน เป็นอะไรน่าสนใจนะ ทางซ้ายแล้วกันปิดไปแล้ว ถ้าผมใส่ volume profile ลงไปนะครับ สังเกตไหมตรงเนี้ยครับ ที่37ตังค์มันมีแค่ติ่งนี้ติ่งเดียวนะ ปี18แล้วที่เหลือมันอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้แสดงว่า ผมเดา อนุมานว่าเขามาเก็บตรงนี้เท่านั้นเองเมษา21เมื่อสงกรานต์ที่แล้วตรงนี้เขาอาจจะเป็นไปได้แต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะใช่นะ จริงๆในดูในวีคมันสามารถแยกย่อยได้ตรงนี้ก็ไม่มีนะที่มันเป็นสัมผัสเนี่ยนึกออกไหมครับ เขาเริ่มเก็บจริงๆอ่ะอาจจะเป็นแถวๆนี้ก็ได้แต่มันก็ไม่ได้มีนัยสำคัญ20แต่เขาเริ่มเก็บจริงๆตรงนี้เมษาที่แล้วเนี่ยคือต้นทุนเขาอยู่ น่าจะอยู่ที่เฉลี่ยที่ประมาณ40ตอนนี้57แพงกว่า 50% ไม่ใช่ดิ 46% ประมาณนะครับนะ57นะ ประมาณนะครับเฉลี่ยนะอันนี้ต่ำสุดมันอาจจะแค่10ตังค์เราก็ถือว่าตรงนี้มันเพราะตรงนี้มันเป็นสปายใช่ไหมยอดสูงสุดเราก็ตีว่ามัน36นะไม่ใช่40ตีว่าตอนอ่ะเดี๋ยว3 37 38เอาตีว่าอ่ะ38ก็ได้ก็คือ 50% แพงจากนี้ ก็ถือว่าถ้าจะเล่นเสี่ยงจริงๆผมว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะนึกออกไหมครับ แล้วก็ลองดูแล้วกันอันนี้เป็นเดี๋ยวกลับไปเป็น เนี่ยมันดีตรงเนี้ย Trading View ลองไปใช้ดูนะครับผมว่าคุ้มนะคุณจ่ายปีละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ เหมือนคุณไปกินบางคนไปกินอาหารญี่ปุ่น2 ครั้งก็หมดแล้ว ที่เป็นคอร์ส ผมว่าบางทีครั้งเดียว 8,000 9,000 เนี่ยครับลองดูแล้วอันนี้ ดูนะครับใน week ใน day ใน week จะสวยนะเพียงแต่ว่าลองพัก ถ้าดูจาก ADX อ่ะผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งอีกสักครั้งหนึ่งนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะลองดูแต่ ใน day เริ่มจะ แรงจะหดๆแล้วแรงซื้อจะหดๆแต่ก็ยังส่งก็ยังดีอยู่นะครับ เนี่ยถ้าแนวรับผมเป็นผมใน day สัก53ถ้าได้ก็โอเคนะแต่อย่าให้หลุดไปถึงนี่เลย น่ากลัว43เนี่ยก็อาจจะเป็นหมาสุดท้ายที่จะซื้อถ้าหลุดอย่างนี้ไม่เล่นแล้วนะครับ มาดู ZIGA ZIGA ให้ดูอีกทีนี่ละกันมันเป็นมันนะครับ ว่าต้นทุนก็อยู่ที่ไหน อ๋อเป็นบ้านปูได้ไงเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้คือ 70% นะที่ถ้าตัวเข้มๆเหมือนแรงเงาเนี่ย เนี่ยอนุมานได้ว่าเฉลี่ยที่เขาซื้อ 42 4.20 ที่เป็น 70% กับตรงเนี้ยสูงสุดประมาณ 9 บาทที่เขาซื้อเยอะ แต่ที่เป็นสปายมันจะมี 2 จุดนะครับ7บาท20 กับตรงนี้ กับ 5 บาทประมาณเนี่ย7บาท20 บวก 5 บาทหาร 2 ก็ประมาณ 6 บาทกว่าๆประมาณนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยนะ เราจะไปหาเลยว่ามันสามารถพอตแต่ละแท่งเอาเป็นตัวเลขได้เลยนะครับ แต่เราไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก เรากะด้วยสายตาตีว่าอ่ะ ก้อนเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อนนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 6 บาทนิดๆแล้วกัน5บาท72 6บาท20 ประมาณนี้ต้นทุนเขา แต่ตอนนี้อยู่ที่ 8 บาท ถามว่าน่ากลัวไหม ไม่ได้น่ากลัว แต่ดูกราฟแล้วมันน่าเกลียดมันทุเรศนะ คือไม่สวยอะ แต่ถ้าดู volume profile ถ้าตีว่าเฉลี่ยที่เขาซื้อมาเฉลี่ยไม่รู้ว่าใครนะ6บาท20แล้วดู ADX ดิครับ ใน week ใน day เพิ่งจะเริ่มขึ้นนั่นเองนะ มันอาจจะเป็น JTS ตัวต่อไปก็ได้นะครับ ไม่แน่นะ ผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อนะ คือผมไม่ได้ชอบหุ้นปั่นหรอก คือมันไม่ทำให้เรารวยหรอกครับ ผมสมมติว่าผมมีอยู่เนี่ย8 บาท มันขึ้นไป30คุณขายไหมขาย คุณไม่รอมัน200หรอก ไม่ว่าใครก็ขายเนี่ยหุ้นบ้าอะไรมันขึ้นจากบาทหนึ่งไป200-300อย่างเงี้ย ผมว่า คนที่ไม่ขายก็คือ คนที่รู้อ่ะ ก็คือพรรคพวกเขาแหละ นึกออกไหมครับ8 บาทไป20ผมอาจจะผ่องไปครึ่งหนึ่ง30ผมก็ขายหมดแล้วก็ผมก็ไปแล้วก็รอ ใครจะไปคิดว่ามันจะไป300อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ แต่ถ้ากราฟมันคุณลองอยากจะให้ดู JTS นะ เนี่ยลอง กลับมากราฟ week เลย เราไม่ได้ใช้กราฟมันนะกราฟมันเราดูแค่ต้นทุนก็อยู่ที่เท่าไหร่ ผมไม่ได้ใช้กราฟมันเทรดนะ กราฟ week เนี่ยครับ ถามว่าสวยไหม